โอ้ต้นนี้
นี่ก็กระเทย
ครับ อ๋อนี่ต้นกระเทยเหมือนกัน
ครับตรงนี้ก็กระเทย
ครับ
นี่กระเทย พอดูทางไม่เหมือนกันเห็นไหม
อ๋อ ครับ
ทางมันจะขาวแล้วต้นจะสมบูรณ์ ปลากระเทยดูง่าย
เป็นลูกแล้วตอนนี้ เก็บได้ตัดได้
ก็เลยไม่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกนี่ตัดได้แล้วครับตัดปาล์มกระเทย มีหลายต้นไหมพี่
มีอยู่ 2-3 ต้นนะ
โอ้ต้น
ดูทางรู้ทางจะผิดกันเลย
ทางจะผิดกันเลย
ครับแล้วต้นจะสมบูรณ์กว่าเพื่อน
โอ้โหนี่สวนปาล์ม
นี่ก็ใช่
อ๋อนี่ก็ปาล์มกระเทย
เห็นไหมดูทางกัน
นะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นกระเทยแล้วนะ
ก็เลยไว้ต่อ
ตัดได้ไว้ต่อไม่ต้องขุดซ่อม
แต่ลูกยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าได้กินทุกรอบแล้ว
อ๋อได้ตัดทุกรอบนะ
นี่สุกแล้วแต่จะดูแต่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกับพวกธรรมดานั้น
อ๋อครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดิน
ตรงไปทุกต้นเลยดูนะ
ครับ นี่ติดทุกต้นเลย ลูกไม่ขาดคอเลยนะครับแทงใหม่ขึ้นมาเรื่อยเลย
นี่รอบที่12แล้วตั้งแต่ปลูกมา 12รอบแล้ว
อ๋อ ตัดมา12รอบแล้ว โอ
รอบนี้รอบ13
้โหนี่รอบ13แล้ว ก็ได้ทลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้
ไม่ได้เคยเว้นเลยนะ แปลงนี้ไม่เคยเว้นเลย
ไม่เคยเว้นเลย
แต่ผมใส่ปุ๋ยถึง
อ๋อ
3 ทลาย
ครับ
นี่วันอาทิตย์นี้3 ทลาย
อยากให้พี่วิระสรุปนิดนึงว่าหลังจากที่เราเดินชมสวนของพี่วิระแล้วสมบูรณ์มากครับ
ครับ
ไม่ว่าเรื่องของสภาพต้นนะครับ สภาพ ทรงพุ่มแล้วก็ ใบทางแล้วก็ ทลายนะครับสมบูรณ์มาก แล้วก็สภาพดินนะครับซึ่งมีไส้เดือนเต็มเลยนะครับหลังจากที่ใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์ชีวภาพของเรา พร้อมด้วยสารไคโตซานและก็ ปุ๋ยชนิดน้ำ ใช้ฉีดนะครับอยากให้พี่วิระ บอกกับเกษตรกรนิดนึงกับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกับปุ๋ยตัวนี้นะครับ
ก็ดีมากทีเดียวเลยครับแต่ว่าคนใช้ต้องสำคัญตรงว่าต้องใส่ให้ถึงแต่ผมใช้จริงๆนี่ผมใช้ปีละครั้งเองนะ ผมไม่ได้ใช้ปี3
อ๋อจะ
ครั้งแต่ว่าผมใส่ประมาณเดือน6เนี่ยเดือน6นี่ผมจะเริ่มเติมไปต้นละ3 กิโล
อ๋อครับ
และหลังจากนั้นผมก็ใช้เคมีต้นละ1 กิโล
อ๋อ ต้นละ1 กิโล
แล้วก็ถ้าว่ามีจังหวะดีก็พอปลายฝนผมก็เติมอีกทีแล้วก็จบ
อ๋อครับ
ผมไม่ได้ใช้มาก และตัวนี้ผมฉีดจริงๆก็ ที่ตีว่า19 ไร่นี่ผมฉีด สมผสม1 ถังก็800 ลิตรก็ไม่หมด
ครับ
ขนาดฉีดจนโชกเลยนะ
โอ้แสดงว่า
ครับ
ตัวฉีดก็ลดต้นทุน
ครับ
ประหยัดเยอะ
ครับ ฉีดเองด้วย
พี่พีระผสมยังไงใช้สูตรยังไง
ก็ตามอัตราส่วนของเขาก็อันนี้ลิตรนี่ลิตร อย่างละ1 ลิตร
อ๋ออย่างละ1 ลิตร
ครับ
ไคโตซานขวดกลม
ครับ
1 ลิตรแล้วก็ขวดแบนคือปุ๋ยชนิดน้ำ1
ครับ
ลิตร
ครับแต่ผมซื้อไว้เป็นแกลลอนเลยนะผมไม่ได้ซื้อเป็นลิตร
อ๋อแกลลอนใหญ่นะครับขนาด
ครับครับ ครับ
5 ลิตรนะครับ
5 ลิตรครับ
แล้วก็อัตราส่วนน้ำครับน้ำ
น้ำ800 ลิตรเพราะมันมีถังพลาสติก800 ลิตร
อ๋อถัง800 ลิตร
ครับ
นะครับ
ก็ผสมตัวนี้ลงไป
อ๋อแสดงว่า
ตามอัตราส่วน
แล้ว ทั้งหมดนี้เนื้อที่19 ไร่นี้ใช้ประมาณกี่ลิตร
ไม่หมดนะ
ไม่หมด
ครับเหลือประมาณอีก200 ลิตรได้นะฉีดจริงๆ 600 ลิตรเองนะ
โอ้
ฉีดโชคเลยนะ
ฉีดประมาณ 600 ลิตร
ครับเพราะผมฉีดเองไม่ได้จ้างคนงาน
อ๋อ แสดงว่าซื้อมา2 ถัง10 ลิตร
ครับ
แต่ฉีดยังไม่หมด
ไม่หมด
โอ้ประหยัดมาก
ครับ
ประหยัดมากนะครับแล้วก็
ฉีดโชคเลยนะ
ฉีดโชคเลย
ครับ
โอ้แสดงว่าประหยัดมากแล้วก็จากสภาพปาล์มแล้วพี่พิระมั่นใจ
ครับ
ว่า น่าจะเพิ่มตั้งผลผลิตนะครับแล้วก็น้ำหนัก
ครับ
ในการตัดแต่ละครั้ง
แล้วก็สภาพต้นก็ดี
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิระนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ขออนุญาตพี่พิระนะครับเอาข้อมูลไปให้ชาวสวนแปลงอื่นๆที่
ครับครับครับ ครับ
คิด
สนใจ
ตัดสินใจจะใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์หรือปุ๋ยชนิดไหนดีนะครับ
ครับครับ
สำหรับข้อมูลวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิระนะครับ
ครับครับโอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ